นะครับวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ Bee Swarm กันนะครับ โอเคนะครับสคริปต์นี้เหมือนผมจะเคยแจกนะแต่ว่าผมจะมาแจกอีกรอบ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto farm สำหรับใครที่กำลังมองหาบริการกดไนโตรหรือว่ากด game pass นะครับผมขอแนะนำนะครับร้าน SP นะครับมีบริการกดไนโตรกด game pass กดกรอบรูปนะครับแล้วก็รับทำบอทแล้วก็จะมีพวกยศต่างๆนะครับอย่างเช่นยศโปรแกรมนะครับแล้วก็มีบัตรเช่าด้วยนะครับก็จะมีพวกสูตรต่างๆนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับเช่นสูตรไนโตรนะครับแล้วก็มีสคริปต์นะครับตรงนี้ก็จะอันนี้ก็จะเป็นของ Roblox Studio แล้วก็อันนี้ตัวอย่างยศนะครับของเป็นทูนะครับ ก็สามารถซื้อกันได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นคอร์สนะครับ ตรงนี้ก็มาดูกันได้แล้วก็จะมีพวกของฟรีนะครับก็ตรงนี้ก็ทำเพื่อยศนะครับโอเคสำหรับบริการ SP ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าตรงนี้มันจะมาเฉยให้กดตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยทำการฟาร์มแล้วอันนี้สำหรับใครที่ มีตัวเขาเรียกอะไรอะสปริงเกอร์ปะ ก็สามารถเปิดได้แต่ตรงนี้ผมไม่มีผมเล่นรหัสใหม่ เข้าเลยแหละ แล้วก็จะมีพวก TP นะครับผมอาจจะไปไม่ได้นะเพราะว่า ไปได้บาง location บาง location มันยังไม่เปิดเนาะเอ้ยผมยังไม่เปิดด่านเห็นปะ ถ้าไป location พวกนี้มันไปไม่ได้แล้วก็มีพวกของใช้นะครับอันนี้ combat เนาะ ตรงนี้ก็จะไปตีปูนะแต่ว่า เราจะต้องมีผึ้ง35ตัวก่อนเนาะ ถึงจะเข้าไปตีมันได้ อันนี้ก็จะเป็นปิดเปิดนะเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นตัว E เนาะปึ๊บเห็นปะเปิดได้ รูปในการฟาร์ม อันนี้คือสามารถปรับได้ของการฟาร์มนะ โอเค ผมลองปล่อยฟาร์มถ้ามีผึ้งมันจะดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะไปไล่เก็บให้ ไล่เก็บแบบ ที่ผึ้งมัน drop มาให้อ่ะ เดี๋ยวผมรอให้แล้วครบ200ก่อน แล้วมันก็จะเอาไปขายให้นะ ตรงนี้ผมยังไม่มี ก็เปิดก่อน โอเค แล้วมันก็จะแบบนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ